สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮ by joe channel ครับสำหรับมื้อนี้ครับโจจะทุกคนมากินข้าวปลาครับผมนี่มื้อนี้เขาได้ปลาคอตัวบักใหญ่เลย ใส่บักใหญ่ครับผม สดๆเลยเอาขึ้นมาจากบ่อกันเนี่ยเดี๋ยวสิมาทำการเฮ็ดเมนูต้มกับเผาครับผมไม่ได้ใส่ยังไงเลยเดี๋ยวมาติดตามชมไปแซ่บๆกันเนาะ ทำการคั่วเกล็ดออกกันครับค่อยไปหั่นต้มใส่หม้อต้มเนาะ หลังจากคั่วปลาใส่ครับผมนี่หม้อต้มเขาก็ใส่เครื่องเทศเข้าไปแล้วครับ ใบมะกรูดข่าตะไคร้ครับผมแล้วก็เกลือ ปลาลงไปเลยตัวเดียวเต็มหม้อดูเรื่องเลย อ๋อ โอเคปิดฝาไปครับ ก้อยปลาทุกคนก้อยปลา สูตรก้อยปลาใส่คุ อันนี้ก้อยปลา ปลาอย่างไรกัน ปลากระสูบเนาะ
ปลาสูตร
ก้อยปลาสูตรใส่มดแดง กำลังจะปรุงเครื่องแล้ว
ทุกอย่าง
อย่างมือเลย
ใส่มือ เอาเลยบ่เนาะ
ทุบพี่คุกเลยมือคุกเลย
โอ้โหโหละดิ
เนี่ย มึงตัวบ่
ใส่ฝรั่งฝาก
ทานยังไหนกันนะ
ลองมือ
ต้องชิมดิ
ลองมือลองมือ
โอ้เด็บบนเดียวหมดอึ้งครึ่งเลย
หมดแดง สมโพดวะ
ฮะ
มันสม ขาด
รสชาติธรรมชาติเลยเนี่ย
เอานี่จังหน่อยบ่
เอาเถอะ อันนั้น
พอ
กลมกล่อมกลมกล่อม ผ่านแล้วเนี่ย เอามัน
มันไหม เสียบ
ได้ มาถึงหม้อต้มปลาครับผมโอ้โหสุดยอดเบิ่งดิล่ะ นี่ครับ ปลาคอตัวเดียวเอาอยู่ มันหันไปแง่ไข่มดแดงมาใส่พร้อม เด็ด นี่ เดี๋ยวจะซิมรสทีนี้ ปรุงแล้วตัวยางใหญ่เลยเต็มหม้อเลยเนาะสุดยอดอีหลีว่ะ
คนเอามาปล่อย
ชิมรสก่อนนี่ โอ้โห สุดยอดเลย แซ่บครับ อีหลี เอาลงวางลองชิมมันกันนะค่าที่ปรุงเพิ่ม ช่วยเบิ้ง น้ำต้ม มาตรฐานนะ
แซ่บ
เด็ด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  มักสมจังด้วยเขาก็มาปรุงนอก
แม่น
นอกหม้อเอา
ปรุงทีหลังเหรอ
แม่นอันนี้คือลงตัวแล้ว มาครับตักปลาออกเข้าที่นี่สุกเต็มที่แล้วโอ้โหเบิ่งดิเป็นตอนเลยนะ ปลาหมึกใหญ่เนียนๆ นี่พวงไข่ ครับนี่ละ นี่พวงไข่เน้นๆเลย พุงพร้อม เน้นพุงครับงานนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันแซ่บเท่านั้นทุกคนเอ้ยนี่สุดยอด ไปแซ่บๆทีนี้เฮา กินข้าวเด้อพี่น้องเมนูครบแล้วนี่ส้มตำก็เสร็จแล้ว ก้อยปลากันเรียบร้อยครับผมวันนี้ ต้มปลาคอครับเรียบร้อยนี่กับปลาเผาโอ้โหสุดยอดอีหลี
หลาย
ร่างการข้าวปลาเหมือนครับแซ่บๆเหมือนกันครับนี่นะลูกเทียนจัดเต็มเลย เหรอ
ครับ
<laughs> หาเองกินเองเนาะนักเรียกพ่อเป็นว่าลูกเทียน
ดูเนี่ย
โอ้ไม่ได้ลุงเทียมนี่ไปกินปลามื้อนี้สุดยอด
แม่นตอนแรกว่าสิบ่มาซั่นดอก แต่พอ เห็นแล้วมาเอาเห็นลุงเทียนสบายใจแล้วว่าได้กินแซ่บๆเฮา
โอ้ไปสองคนได้ปลา
คนเรากินเรียนลงไปเลยเหรอ
บ้านย้อนหมาดำลงน้ำวะ ต่ำลงไป
ลุงเทียนว่า
ไอ้การว่านเนาะ ครับส้มตำ ด้วยกันแซ่บเลย
ฝีมือลุงเทียนก้อยไม่ธรรมดาด้วยเนี่ย
อีหลี
แซ่บ
ผมว่าก็เห็นนี่แหละว่าลุงเทียนมาตรฐาน
ครั้งแรกให้ลุงเทียนก้อยปลากินเนี่ยแซ่บขนาดเลย
เขาในบ้านได้ยินเด่นยังหอนจั่วไหม
นี่เลย
เส้นนี้ก็สิลงวานต่อตัวนี้แม่นบ่เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ลงวานต่อ
วานแล้วไว้แล้วมัก
มักไว้แล้วแล้วเราสิไป เอาตัวครับ
บ่มันสิ
ปลาครับพุงปลาพุงปลา โอ้บ่ได้บ่ได้นี่แม่เอาใหญ่ๆจังหน่อยเออ
บ่ได้
โอ้ ตัดเครื่องไปเลยบ่ถึงกับบวมกลับรถ นี่ใส่มัน โอ้ย
ตักยาก
มือสีก
ขาดไปเลยนะครับปลาคอใหญ่ตรงจัดการพุ่งครับผม แจ๋วเลย เด็ด มันเท่านั้นไหมวะ
แซ่บครับ
แต่ว่าปลาคออยู่กินพุ่งแต่ว่าตัวกีนี่ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับหายแล้วพุ่ง <laughs> ลุงเจียจัดการแล้วมาทันแล้ว จิมาซ้ำแล้วครับนี่กันจิมาแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งปลาในย่างทุกคนคุณอ่ะดินดุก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 อยู่นี่
มันเบิดเอาลงกัน
หลังจากเขากินข้าวอิ่มครับนี่ ตอนนี้เปิดปลาให้เบิ่งคุณอ่ะ
อย่า
เต็มย่างเลย <laughs> คักๆเนี่ยเนาะ
มันเบิดแล้วเนาะ โอ้
โอ้ปลาดุกปลาดุก มาใส่เข้าไป
อะไรมันก็งามเนาะอีเดียว
มาครับผมตอนนี้เสียวปลาลงถังอีกแล้วลงย่างอีกแล้วโอ้โหไซส์ใหญ่ๆครับผม
เออ
เจ๊แล้วตัวใหญ่บ่ใหญ่
ใหญ่แล้ว
นี่แหละเนาะ มักไว้แต่โดนเหรอ้
โอ ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไอ้ตัวมักไว้หมดเลยนะ
เออ
โอ้โหไปถึงไหนเลยมารู้เรื่องเลยมา
เออจับดีๆเนี่ยล่ะ รถคือยังไง
ได้ยังล่ะได้ยังล่ะ
ล็อกข้อไปแล้ว
ได้ยังสม
จับไป
เอา คักแล้วคักแล้วเด่นมาเลยเหรอเอา ได้ที่นี่
เอา
พี่
เอาเลย
เอาลงมาเอาลงมา
คุ้มเลย น้ำมักพ่อแล้วเว้ยเอาได้แล้วแมันวะ
เดี๋ยว
เออได้แล้ว อ้าวปลา
รุดเหรอ
ได้สี่โตสามโตสี่โตตัวนี้
มีแฮเหรอ ตัวเราไปยัง
ยัง
ตอนนี้จับได้ยัง
มันละลายละลายนี่แหเนี่ย
อ๋อเหรอ
แต่ตัวใหญ่อยู่
ท่านก็ได้อยู่เว้ย ท่านก็ตัวใหญ่อยู่
ผมมักได้หรือเปล่า โอ้ยปลาดุกผ่าเงย เศร้าถึงหัวปลาดุกมาโอ้ย อันตรายเลยทีนี้
ตัวไงกับพ่อ
ว่า
มันนอนอยู่เสือเลยตัว
มันนอนนิ่งมากเลยตายเลยผม จะได้เรียกรถพยาบาลมาถ่ายเลยเรื่องแบบนี้
กำลังงาม
โอ้
เหยียบเหยียบ
ขาแท้ลุงมาร์ค
จับดี
ปลาบูปลาบู
ปาด ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
เอามันจมน้ำพวกนี้มัน
โอเค
ปลาดุก
มันหายใจไม่ได้
แม่นบ่แต่เขาจมน้ำได้หรอ
ลุงพ่อบอกว่าแต่พ่อปลาดุกเอายางมาหัดเอาโหลดมาสั่นหัดไว้กับแหวอันตรายวะ
จมทำนั่นละ โอ้ย เอาออกรุ่นแล้วเนาะ
โอ้ลูกหมาคือเจ๋งจังวะ
ตัวใหญ่ปานตัวใหญ่ปานนี้ผู้ใหญ่เนาะ
เพ่เพ่เพ่โอ้โหทุกคนสุดยอดเป็นไงฝีมือโจงุ่มเองครับไปใส่งานก่อน โอ้ใหญ่เลย
จับแน่นๆจับแน่นๆ
เดี๋ยว
มึงก็อยู่ไกลๆยับออก
มา ปัดที่นี่
ยับออก
หมวกรุดเสียเลยวะเดี๋ยว
นั่นเด้
ใส่หมวกก่อน โอ้ ใหญ่เลยทีนี้
จับแน่นๆ
โอ้ยจะพึ่งดินลูก
ตัวใหญ่แล้วหมูกันวะ
เดี๋ยว ต้องตามตีนเหียมาก่อน
เออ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 
โอ้ยเนี่ยพี่เนี่ย
ไผดึงวะ
อยู่กลางด่างคุณวะ เดี๋ยวให้เบิ้งในแหก่อนดีกว่าเนาะ
แม่นยกขึ้นรถ
เออ
บิ๊กพุท
ก็คือออกคือแหออกวะ
คือแหรถในจอก็ว่ามันมีตัวเดียวอยู่
ปลาปีนี้สุดยอดแล้วเนาะ
ตัวนี้วะ
แม่นครับ
เอา
ปลาปีนี้
นี่ครับ
ก็คือ
ลองส้มแท้ไปนี่
ไฮ
เนื้อสุดยอดไป
ปลานี่เห็นปลาปีนี้ครั้งเดียว
เอาออกเอาออกให้พ่อให้ลง
ปลาที่ไฟบ่เนาะ
ไม่กินเนาะ
โอ้
โอ้ยแล้วเราที่ไกลเขาก็หา
เออหาเวลาอยู่
มาเอาปลาออกแล้วครับทุกคน
เอาก็มากำนับเนาะป่า
แต่ว่าหาอยู่ข้างกับบ่อันนี้ได้ไง
ไป จวดเอา ทางเดินเอาอันเบื้องแรกหน่อยหนึ่งนะนี่ ปลาดุกก็ได้ที่นี่ ปลาเบื้องใส่ครับ
กำลังสวยเลยครับ
ว่าคือจับแบบนี้
โอ้โห
คือจับปลานิ่งเนี่ย
นี่ครับสุดยอด มาตรฐาน
ฝีมือ
ไปเอาไปใส่ย่างเขา เต็มย่างแตกมือนี่ มันยังดอก เอาไปเลย
เต็มเหรอ
ย่างแตกย่างแตกมือนี่
เอาให้ไม่แต่ขึ้นเอาไปเบิ่งเอาขึ้นไปเบิ่งบ่ไง
ย่างแตก
ไปเลือกออกบ่
ไป ยังสมขึ้นเนาะของมันเนาะ นะทุกคนจอบว่านจอบว่านคุณน่ะปลาขึ้นปุ๊บๆอยู่คุณน่ะ กำลังจอบว่านปลาอยู่ เงียบๆเด้อ เอา เอาไล่ปลามานั่งพี่ เอาทุกคนใส่เลยเด้อนี่ หาเรียบร้อยแบบนี้ โอ้มีโดดมีโดด คือโดดไว้ถูกปะ
เดี๋ยวปล่อยมือกันเหมือนกันนะฮะ รถละเอายากครับ
บ่ายมาซ้อน
อย่าไปไก่เพิ่นเด้อ
เอาแล้วเฮ้ยช็อตเด็ดแล้ว นั่นแม่นวะ
ฮะ
แม่นยัง
ได้แล้ว
เอาวัดทีนี่ถ้าช็อตนี้ละ อึกอัก
เดี๋ยวมาท่านตกได้อยู่
เออ รุ่นรุ่นรุ่นทุกคนรุ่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 น
ครับ
โอ้
ใส่น้อมองได้น้อข้าม
อย่าไปจมน้ำนะ
ถึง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  ปึ๊บปึ๊บ แบบไหนเนาะดีเนาะ
ก็รุดหนา
ตามทันแล้วเนาะ
เอาเป็นไหน
รุด
เอาจังไหน
เดี๋ยว
เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ดีโอ้ยังอยู่ดียังอยู่ดี
ตกกันบ่ทันได้
เออแต่จกเขาเงือกแล้วก็แล้วดอก
ท่านตกผมมันให้ยัง
โอ้ สุดยอดเลยตัวนี้ ในการครับ สมกับผีจอบไปอีดีเนาะ ตามรุ่น ฮึบเม่เห็นได้นี่ ขอเต็มตัวขอเต็มตัว เอา โอ้หักคอมาเลยวะ โอ้ยจกเข้ากันนี่แล้ว อ่ะ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยมีรุ่นมีรุ่น เอาแข็งแรงอยู่เนาะ
นี่ กระดิจกพ้นเราได้ โอ้มันแห้งอยู่ดิ
แห้งแห้งแห้งปลาบ่ได้มักไปโดนเนาะ
ขนาดจกเข้าไปยัง
โอ้แน่นอนแน่นอน
ใส่ตัวเดียวว่าเงียบเนาะ
ระวังเด้อกล้องนี้อย่ามาใกล้เลยเด้อล่ะ คนนั้นยัง
โอ้ย
ดืดๆอยู่
ไปยัง
จับหน่อยในข้าวนึงไปเอามือข้าว
ไปผู้เดียว
จนได้ มาแล้ว โอ้
แห้งอยู่
ฮะ
แห้งอยู่
บ่ มักไปพักนึงเลยเด้อ ตัวบ่ใหญ่ ทำแขนหน่อยๆละเนี่ย
ใครอยู่ด้วย
ไอ้นี่ครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศไปให้เบิ่งประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวสิไปนับแต้มให้เบิ่งเด้อว่าได้หลายปานใดเด้อ โอเคขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ ทำแหก่อน โอ้เช็คยอดเช็คยอด
โอ้
โอ้ เอียง
เพื่อนเอาอันเพื่อนที่ล่างโต๊ะบนนั้นทางมันแตก
โอ้ เอาจับเบิ้ง เอออุ้มอุ้ม
อุ้ม
เอออุ้มเอาอุ้ม อุ้มให้ได้จับให้อยู่ เอาอุ้มดีๆ อุ้มเอาอุ้ม เอาอุ้มเอาไหมเอา
เปลี่ยน
เออเปลี่ยนเบอร์ไปยังอุ้มเลย
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เอา
ดังดัง
เร็วจับ
เอาอุ้มเร็วๆฮะเดี๋ยวล่าง
ดังดังดัง ดัง
เอาถือไว้เอาถือไว้ก่อน เอออุ้มไว้เออ อุ้มไว้ดีๆก่อนแน่น
หอมจูบปากพ่อ
ๆเอาจูบไว้เออ
จูบปากปลาพ่อ
เดี๋ยวมันกล้องพ่อเดี๋ยวมันกล้อง
นี่ไหม ชมนี่ เอายานปลาเดี๋ยววันนี้
เอาไป
เอออุ้มไว้เออ
เอาจับจับ
เอาอุ้ม
จับดีๆ
มันยาน
โอ้เต็มย่างเลยครับผมโอเคครับ นี่ยัง
เอาสมท้ายมัน
เออเอาอุ้มไว้
ยิ้มยิ้มพ่อยิ้มพ่อ
ปล่อยสับ
แม่พูดแบบมึง
ใส่ย่างแล้วพอแล้ว
เกลียดแล้วดิเกลียด
ไปล้างตัวที่นี่
ล้างตัว
เออล้างตัว
ล้างนี่
ไปล้างตัวมา
ล้าง